น้องเคยได้ยินใช่ไหมว่าจะมีวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าน้องไม่จำเป็นต้องท่องศัพท์น้องไม่จำเป็นที่จะต้องแปลแต่น้องก็สามารถทำได้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่า grammar ครับน้องดังนั้นวันนี้วันที่เก้าเราจะมาจัดเต็มกันใครพร้อมแล้วกดไลค์แล้วมาลุยกันครับ สวัสดีครับน้องพบกับพี่บัสเหมือนเดิมนะครับที่เพจ GURU POLICE Academy เป็นไงกันบ้างนะวันนี้วันที่เก้าแล้วนะครับวันนี้เรียกว่าเป็นวันที่น้องหลายคนเนี่ยเคยได้ยินมาอยู่ตลอดแหละว่าอ๋อวิชาภาษาอังกฤษมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าไม่ต้องแปลนะครับซึ่งแน่นอนว่า reading vocab conversation เนี่ยอันนั้นต้องแปลจริงๆคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ของวันที่แปดนะครับใครที่ยังไม่ได้เรียนใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมดูย้อนหลังนะครับอันนี้สำคัญมากๆแต่สำหรับวันนี้นะวันที่เก้านะครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งนะจำไว้เลยนะเรียกว่าเป็นตัวช่วยชีวิตของน้องหลายคนคือกลุ่มของ grammar กลุ่มของ grammar เนี่ย คือเรียกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแปลนะครับคือเรียกว่าใครแปลได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่หัวใจของการทำจริงๆแล้วเนี่ยคือการดูจุดเน้น คือรู้จุดสังเกตต่างๆนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการรู้ keyword ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยหลายบทมากอ่านะครับยกตัวอย่างเช่น question tag if clause แบบนี้เป็นต้นซึ่งกลุ่มวันนี้นะที่พี่บัสหยิบยกขึ้นมานะเรียกว่าเป็นกลุ่มยอดฮิตที่น้องหลายคนเนี่ยตามหามาคือเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับ tense นี่ tense พี่บัสเชื่อว่าน้องอ่ะก่อนจบม หก ทุกคนนะต้องเคยได้ยินเรื่องนี้เออเจอกันมาตั้งแต่ประถมแต่น้องหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดเน้นของมันคืออะไรวิธีการที่จะทำเรื่องนี้ให้ได้เรื่องเกี่ยวกับ tense เนี่ยบางคนโอ้โหเรียกว่าจมอยู่กับมันเป็นอาทิตย์ดังนั้นวันนี้เนอะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเราจะมาถอดรหัสกันเพื่อให้น้องเห็นว่าแนวข้อสอบที่ถูกต้องเนี่ยเวลาที่เราเจอเนี่ยทำยังไงมา เดี๋ยวพี่บัสอธิบายให้ ในส่วนของเรื่อง tense นี่เขียนก่อนในส่วนของเรื่อง tense เวลาน้องเจอนะหลักการทำเนี่ยมีอยู่แค่ข้อเดียวเออคือเรื่องการหาจุดสังเกตให้เจอ อ่า จุดสังเกตให้เจอ จุดสังเกตเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองแบบฟังดีๆนะตรงนี้สำคัญคือหนึ่งดูคำบอกเวลาครับ อ่าคำบอกเวลา เราอยากทำเรื่องนี้ได้เราจะต้องรู้ก่อนว่าคำบอกเวลาเนี่ยของแต่ละ tense เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างโดยปกติแล้ว tense เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สิบสองแบบเออสิบสอง tense ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ present simple present อะไร present con present อะไร present perfect present perfect con แบบนี้เป็นต้นเราก็จะเบิ้ลออกมากลายเป็นทั้งหมดอยู่สิบสองแบบคราวนี้น้องจะต้องรู้ให้ได้ว่าทั้งสิบสองแบบเนี้ย คำบอกเวลาเนี่ยที่มันจะแอบแฝงอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอ่าเพื่อให้น้องเห็นภาพยกตัวอย่างเช่นสมมุติน้องไปเจอคำว่า yesterday นี่ yesterday yesterday เนี่ยมันแปลว่าเมื่อวานถูกต้องไหมครับมันแปลว่าเมื่อวานคราวนี้สมมุติว่าน้องเจอปุ๊บ ภาพที่น้องจะต้องขึ้นมาในหัวทันทีคือ past ตระกูล past ตระกูลเกี่ยวกับอดีตทั้งหมด แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมครับกลุ่มเหล่านี้แหละเราเรียกว่าคำบอกเวลาน้องจะต้องมีความแม่นยำให้ได้ถัดมาครับน้องจุดสังเกตจุดที่สองคือเขาเรียกว่าโครงสร้างครับ น้องจะต้องรู้ต่อว่า อ๋อ หลังจากรู้เรียบร้อยแล้ว ว่าคำบอกเวลาแบบนี้นะ มันควรจะอยู่ใน tense แบบนี้ ไอ้แต่ละ tense เนี่ยน้องจะต้องรู้ว่าโครงสร้างมีอะไรบ้าง คราวนี้เดี๋ยวพี่บัสยกตัวอย่างโครงสร้างเพื่อให้น้องเนี่ยเห็นภาพได้ง่าย อย่างเช่น สมมุติว่าน้องเนี่ยรู้แล้ว เออ ข้อนี้เนี่ย เราต้องตอบแน่ๆ เกี่ยวกับ present perfect อ่า สมมุติน้องต้องตอบแน่ๆนะครับ คราวนี้น้องต้องรู้โครงสร้างก่อน โครงสร้างเช่น มีประธานเราก็จะใช้เป็นตัว S ย่อมาจาก subject คือประธาน อ๋อ โครงสร้างที่ถูกต้องเนี่ยพี่บัสคือเราจะต้องเติม have หรือ has นี่ have หรือ has และตามด้วย verb ช่อง สาม สิ่งเหล่านี้แหละเราเรียกว่าโครงสร้าง นี่ สิ่งเหล่านี้แหละเรียกว่าโครงสร้าง ดังนั้นน้องที่จะทำเรื่องนี้ได้ จริงอยู่ว่าไม่จำเป็นต้องแปล แต่น้องต้องรู้ทั้งหมดอยู่ สอง อย่าง อย่างที่ หนึ่ง เรียกว่าคำบอกเวลา ถูกต้องไหมครับ หนึ่ง คือคำบอกเวลา สอง คือรู้แล้วว่ามันอยู่ใน tense นี้แน่ๆ ดูโครงสร้างของมันให้เป็น บางคนเนี่ยรู้นะว่ามันต้องเป็นอดีตแน่ๆ แต่ไม่รู้จักโครงสร้างของอดีต ดังนั้นแบบนี้ก็ไม่เอา โอเคไหมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่บัสเนี่ยเตรียมมาทั้งหมดอยู่ สาม ข้อ แต่ถ้าเบื่อใครเนี่ยได้ดาวน์โหลดเอกสารไว้ เออ แจ้งไว้ที่ ไลน์ แอท GURU POLICE เนอะมีการดาวน์โหลดเอกสารชุดนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อ เออ ให้น้องเนี่ยไปฝึกทำเพิ่มอีกหนึ่งข้อด้วย เพื่อให้น้องเนี่ยได้เห็นภาพ ดังนั้นเดี๋ยวพี่บัสพาตะลุยก่อน และลองมาดูกันว่าน้องเนี่ยจะทำเป็นไหมเมื่อสมมุติว่าน้องอยู่ในห้องสอบจริงๆ โอเคไหมครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันนี่เพื่อให้น้องเนี่ยเห็นภาพ มามามาสมมติน้องเจอโจทย์ข้อนี้ อย่างแรกที่พี่บัสบอกน้องคืออะไรครับคำบอกเวลา ถูกต้องไหมน้องดูก่อนคำบอกเวลา โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงท้าย อ่า อยู่ในช่วงท้าย อย่างในข้อนี้คือคำว่า since ครับ อืม since เนี่ยมันแปลว่าตั้งแต่ อ่า since เนี่ยมันตั้งแต่ แสดงว่าน้องเจอคำบอกเวลากลุ่มนี้เนี่ย น้องต้องรู้แล้วว่ามันเจอคำว่า since อ่า หรืออาจจะเจอคำว่า for เนี่ย ถือว่าอยู่ในแก๊งเดียวกัน น้องต้องรู้ทันทีว่า เฮ้ย ถ้าเจอแก๊งนี้เนี่ย มันอยู่ในแก๊ง perfect แน่ๆ ตระกูล tense ที่มีลงท้ายด้วย perfect ข้อนี้แน่ๆ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นพี่บัสจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจริงอยู่ว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องแปล แต่น้องต้องมีความจำเรื่องโครงสร้างให้ได้ โอเคไหมครับ ส่วนใครแปลได้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเพิ่มเติม อย่าง perfect แบบนี้แน่นอนมันก็จะมีอะไรครับน้อง มี present perfect มี past perfect มีอะไรอีกน้อง future perfect อ่ามีแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกลุ่มเหล่านี้แน่นอนนะที่เข้ารอบ และมากไปกว่านั้นน้อง คือกลุ่ม perfect เนี่ยมันมี perfect แบบธรรมดาด้วย กับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า perfect con อ่า perfect con ดังนั้นสิ่งที่น้องจะต้องรู้ถัดไปคือโครงสร้างครับ โดยปกติแล้วโครงสร้างของ tense เนี่ยมันจะไปประกบคู่เกี่ยวกับคำกริยาทั้งหมด ในที่นี้คือตรงนี้ก้อนนี้ปึ๊บนี่ที่พี่บัสระบายสีฟ้าให้ น้องก็ต้องดูแล้ว อ๋อ โอเคนะขั้นต้นเนี่ยมันเป็นแก๊งตระกูล perfect แน่ๆ แต่เฮ้ยมันมีโครงสร้างขึ้นมาเป็น have เฮ้ยมันมีโครงสร้างขึ้นมาเป็น been โดยปกติแล้วเนี่ยโครงสร้างนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า present perfect con อ่า present perfect con นี่ present perfect con โครงสร้างของมันคือแบบนี้ครับ ประธานบวก have หรือ has ตามด้วย been และบวกด้วย verb ing ดังนั้นเมื่อน้องดูทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคำบอกเวลาก็ดี โครงสร้างก็ดี น้องจะรู้ทันทีว่า อ๋อ ส่วนที่มันหายไปเนี่ย เออ ส่วนที่มันหายไปเนี่ย ก้อนเนี้ยสีเหลืองตรงนี้เนี่ย มันต้องเป็น verb ing แน่ๆ เพราะว่า have เนี่ยมันมาแล้ว been เนี่ยมันมาแล้ว มันต้องจบด้วย ing เมื่อน้องเจอแบบนี้ปุ๊บ น้องสามารถตอบได้ทันที คือตอบข้อ ตอบข้อสองครับน้อง playing จบแล้วแค่นี้ โอเคไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่น้องเห็นภาพ อ่า ทวนอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่ง น้องต้องรู้คำบอกเวลา สอง น้องต้องรู้จักโครงสร้าง ใครที่ไม่แม่นโครงสร้างเนี่ย พี่บัสเคยสอนเรื่องนี้ใน YouTube นะ พิมพ์ไปเลยคำว่า GURU POLICE นะครับ เลื่อนดูหาคำว่า tense เรื่องนี้พี่บัสได้ขยี้มารอบหนึ่งแล้ว ซึ่งน้องคนไหนที่ได้เรียนเนี่ย น้องจะเห็นเลยว่าโครงสร้างทั้ง สิบสอง tense เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยที่ไม่จำเป็นต้องท่องจำ แต่มันมีรูปแบบตายตัวของมันอยู่ โอเคไหมครับ ดังนั้นข้อหนึ่งตอบข้อสองครับ มาทวนอีกรอบหนึ่ง มาดูข้อสองบ้าง แบบไวๆนะ น้องจะได้เห็นภาพ น้องเจอก้อนนี้ปุ๊บแน่นอนไปละคำบอกเวลา เออ yesterday แปลว่าอะไรครับ เมื่อวานนี้ เป็นกลุ่มตระกูล past อ่า เป็นการพูดถึงเรื่องอดีตแน่ๆ ถูกต้องไหมครับ แน่นอนละ เออ เก็บไว้ในใจ past เนี่ยก็มีหลายตัว ลองไปดูโครงสร้างกันหน่อย นี่ ลองไปดูโครงสร้าง ปรากฏว่าโครงสร้างเนี่ยนะครับ มี were อยู่ เออ มี were อยู่ น้องจะสังเกตทันทีว่า อ๋อ past เนี่ย ในส่วนของ past นะ ที่มันอยู่ดีก็มี were เนี่ย มันจะมีอยู่ tense หนึ่ง เราเรียกว่า past continuous เออ past continuous โครงสร้างมันคือประธานบวกด้วย was หรือ were แล้วตามด้วย verb ing คือรูปประโยคเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่ แต่เหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่เนี่ยเกิดขึ้นในอดีต ดังนั้นเมื่อน้องเห็นแล้ว อ๋อ เนี่ยพี่บัสโครงสร้างมันเปิดมาขนาดนี้แล้ว มันมีคำว่า were แล้ว แสดงว่าก้อนที่เหลือเนี่ย ก้อนเนี้ยสีเขียวเนี่ย น้องต้องเติมอะไรทันที น้องต้องเติม verb ing ถูกต้องไหมเพราะว่าโครงสร้างมันขาดอยู่ไง ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ ตอบข้อสามครับ อ่า ตอบข้อสาม คราวนี้เราผ่านมาสองข้อแล้ว ย้ำอีกรอบหนึ่ง ไหนๆก็โครงการนี้เป็นโครงการชำแหละข้อสอบเก่า น้องสังเกตไหมว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เหมือนเราจะแบบหักดิบนะ ได้ยินคนพูดมาเยอะว่าเออไม่จำเป็นต้องแปล ไม่จำเป็นที่จะต้องท่องศัพท์ ก็สามารถทำได้ แต่ความเป็นจริงอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะคนที่จะทำเรื่องนี้ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องอะไรครับ รู้จักโครงสร้างของมันอยู่ดี พี่บัสจะย้ำน้องอยู่บ่อยๆว่าวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยต้องให้เวลากับมัน ต้องให้เวลาทบทวนของมัน บางคนนึกว่าเออไม่ท่องศัพท์สบายใจ หารู้ไหม มีโครงสร้างที่ต้องรู้อยู่ อย่างเช่นในส่วนของแกรมมาแบบนี้ ดังนั้นอย่าลืมทบทวน โอเคไหมครับ มา เรามาปิดท้ายเรื่องนี้กันหน่อย เออ เรามาปิดท้ายเรื่องนี้กันหน่อย มาดูเรื่องนี้กันนิดนึง ว่าน้องเนี่ยสามารถทำได้ไหมอ่า สามารถทำได้ไหม ก่อนที่เราจะจบไปเนี่ย เรื่อง tense เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สองแบบ อ่า ฟังดีๆนะ มีทั้งหมดอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือรู้จุดสังเกตใช่ไหมที่เราเพิ่งเรียนกันไป รู้จุดสังเกต จุดสังเกตมีอะไรบ้างนะ หนึ่ง คำบอกเวลา สอง คือ นอกจากรู้คำบอกเวลา รู้โครงสร้าง อ่าถัดมาครับน้อง นอกจากดูจุดสังเกตแล้ว มันมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าดู tense คู่ เออ ดู tense คู่ ดู tense คู่ เช่น ถ้าก้อนด้านหน้าให้มาแบบนี้ ก้อนด้านหลังต้อง tense แบบนี้แน่นอน หรือก้อนด้านหลังให้ tense แบบนี้มา ก้อนด้านหน้าต้องเป็น tense แบบนี้ วิธีการสังเกตง่ายๆ คือต้องดูคำเชื่อมครับ อืม ต้องดูคำเชื่อม อย่างในข้อนี้ อ่า อย่างในข้อนี้นะ โจทย์ให้ before มา เออ โจทย์ให้ before มา before เนี่ยถือว่าเป็นคำเชื่อม น้องสังเกตได้เลยครับ ว่าก้อนด้านหลังเนี่ย เออ ก้อนด้านหลังก้อนนี้นะ เราเรียกว่า past sim เออ past simple ด้านหลังเนี่ยเป็น past simple มีการเชื่อมด้วย before เออ มีการเชื่อมด้วย before ก้อนด้านหน้าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย จะเป็น past perfect น้องคนไหนเนี่ยที่ได้เป็นลูกศิษย์พี่บัสอยู่ในคอร์สติวหวังผลเนี่ย น้องจะสังเกตเลยว่าเออ tense คู่เนี่ยมันไม่ได้ยาก มันมีอยู่แค่ สาม คู่เท่านั้นเอง อันนี้เป็นหนึ่งใน สาม คู่นะครับ เพียงแค่ว่าเรารู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคู่กับอะไรคำเชื่อมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าน้องเจอปุ๊บน้องก็สามารถตอบได้ทันที ดังนั้นน้องรู้แล้ว อ๋อ นี่ไงพี่บัสเพิ่งพูด ด้านหลังเนี่ยเป็น past sim มีการเชื่อมด้วย before นะ ด้านหน้าเนี่ยต้องเป็น past perfect เมื่อเป็น past perfect น้องต้องรู้จักโครงสร้างครับ อ่า มาทวนกันหน่อยนะครับ past perfect นะครับ โครงสร้างเป็นยังไงครับน้อง นี่โครงสร้าง ประธาน ตามด้วยอะไรครับน้อง นี่ had บวกตามด้วย verb ช่องสาม had เนี่ยมาละ เออ had เนี่ยมาละ แน่นอนเมื่อ had ตามมาปุ๊บต้องจบด้วยอะไรน้อง verb ช่องสาม นี่ตรงนี้สีฟ้าตรงนี้ ต้องเลือกที่มันเป็นกลุ่ม verb ช่องสาม verb ช่องสามเลือกได้ง่ายที่สุดก็คือลงด้วย ed ครับ ข้อนี้เลยตอบข้อตอบข้อสี่ แค่นี้เองนะแค่นี้เลยนะครับ ดังนั้นพี่บัสขอฝากน้องไว้นิดนึง เออขอฝากไว้เลยนะ ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เออบอกเลยนะ เรื่องนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่เรื่องนี้พี่บัสจะพยายามบอกน้องอย่างหนึ่งว่า น้องแม้มันจะไม่ต้องแปลเนี่ย แต่มันมีโครงสร้างที่น้องต้องรู้ มันมีจุดสังเกตที่น้องจะต้องระวัง ดังนั้นน้องของพี่บัสทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะ วันนี้เรามาชำแหละข้อสอบเก่าแล้ว วันที่เก้าแล้ว เห็นแล้วว่าภาษาอังกฤษเนี่ยบางอย่างมันก็มีง่าย บางอย่างก็มียาก ดังนั้นอย่าลืมทบทวนกับตัวเอง โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ มันไม่เหมือนการสอบเมื่อก่อนแล้วนะ ที่ภาษาอังกฤษน้องจะมาทิ้งดิ่ง แล้วหวังสอบติดมันไม่ใช่แล้ว โดยเฉพาะน้องกลุ่มสายอำนวยการ ที่น้องเจอปุ๊บน้องจะรู้ทันทีว่าโอ้โห ของจริงนะพี่บัสถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิชาอื่นเนี่ยก็แบกไม่ไหว เออพูดอย่างนี้เลยนะ ถ้าใครเอะอะก็มาทิ้งดิ่งนะ สมัยนี้เรียกว่าสอบไม่ติดแล้วนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นเนี่ยต้องฟิตต้องสู้ เรารู้แล้วว่าวิชาเนี้ยสำคัญนะครับสำหรับวันที่เก้าวันนี้ก็ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดังนั้นใครชอบก็กดไลค์ให้พี่บัสและพิมพ์ความประทับใจพี่บัสได้เลยนะครับ ทุกความประทับใจต่างๆเนี่ยพี่บัสจะอ่านเองทุกคอมเมนต์โอเคไหมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสู้ๆนะครับน้องพี่บัสเป็นกำลังใจให้ครับ และสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปชำแหละในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์กันแล้ว ดังนั้นสู้ๆนะน้อง แล้วพรุ่งนี้ไปเจอกันครับ สวัสดีครับ